สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มีนายสิเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาปลากะทิปลากระป๋องตีนไก่นะคะ เครื่องปรุงขิงนะคะ นี่คือขิง ใส่ขิงลงไป กระเทียมหอมแดง ตะไคร้พริกแห้ง กระชาย ใส่ตัวอย่างลงไปนะคะโขลกถ้าพี่น้องถามว่าปั่นได้บ่ได้ค่ะ แต่ว่าความแซ่บมันต่างกันนะคะถ้าถ้าในส่วนตัวของแม่น้อยแม่น้อยว่าตำเอาแซ่บกว่านะคะ ในส่วนในสูตรของส่วนผสมนี่จะเฮ็ดเป็นน้ำยาแกงป่าแบบน้ำยาป่าแบบไม่ใส่กะทิก็ได้นะคะ เพียงแต่ตัดกะทิออก <coughs> เพียงแต่ตัดกะทิออก <coughs> เอาพริกเอาแล้วมันตัดกะทิออกก็จะเป็นแกงป่าธรรมดาเนาะค่ะ แต่นี่มันนี่จะเป็นแกงป่ากะทิเอ่อแกงป่ากะทิ น้ำยาปลากระป๋องใส่ตีนไก่นะคะ เพราะว่าแม่น้อยเป็นเมนูล้างตู้เนาะค่ะ พอดีกะทิได้เปิดไว้แล้วเครื่องกระป๋อง ก็เลยสิใส่มันหมดนะคะจริงๆเฮ็ดข้าวปุ้นเนี่ยเฮ็ดขนมจีนนี่ตำเครื่องแกงแบบนี้แล้วแกงเองมันจะแซ่บกว่าเราไปซื้อเครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะ แนะนำเลยนะจ๊ะเพราะได้จะได้ความหอมเพราะว่าเครื่องแกงเรามันสิสดถ้าซื้อเครื่องแกงสำเร็จรูปได้บ่ได้ค่ะ แต่เขาตำไว้แล้วมันก็ความหอมความสดมันบ่ค่อยมีนะคะ อันนี้เราเพิ่มเพิ่มบางส่วนขึ้นลดบางส่วนลงได้ตามความชอบของเราเนาะบ่ว่าสิเป็นแกงกะทิก็ใส่สูตรนี้ได้นะคะเผ็ดแกงป่าแกงหยังได้หมดนะคะ ใส่สูตรนี้หมดละค่ะพริกแกงในส่วนของเมียน้อยนะคะ ส่วนใบมะกรูดเราจะบ่ตำนะคะ ใบมะกรูดเราจะเอาใส่เป็นใบลงไปนะคะเราจะตำแค่พอแหลกนะคะบ่ถึงกับละเอียดมาก ตักขึ้นไว้ค่ะจากนั้นเราสิใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะแม่น้อยจะใส่แค่บ่หลาย เพราะว่ากะว่ากินคาบเดียว ใส่เครื่องใส่เครื่องกระป๋องนะคะ เนี่ยใส่แค่นี้ค่ะ ไม่หมดนะคะ เอาแค่นี้จริงๆ ใส่ไม่หมดนะคะ เหลือแค่นี้เอาแค่นี้ โขลกปลากระป๋อง ให้เนื้อมันแตกออกจากกันเพราะมันเวลาเราไปผัดแล้วมันสิฟูขึ้นใส่แค่นี้บ่ได้กินคาบเดียวหรอกค่ะใส่แค่นี้อาจสิเหลือเป็นสองคาบพุ่นนะคะเพราะว่าเนื้อปลากระป๋องนี่เวลาเราไปผัดใส่กับเครื่องแกงแล้วเนี่ยมันจะฟูขึ้นอีกเยอะแยะนะคะ นะคะเสร็จแล้วค่ะ มันอยู่ที่พี่น้องต้องการความข้นหรือบ่ข้นนะคะน้ำยาข้าวปุ้นเนี่ยขึ้นอยู่ที่ความต้องการนะคะเนี่ยเนื้อปลาของแม่น้อย ก็เรียบร้อยแล้วเพราะแม่น้อยจะใส่ตีนไก่ลงไปน้ำเนื้อเข้าไปแกงกันเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกันต่อเลยนะคะค่ะเขาก็จะใส่น้ำมันลงไปในหม้อก่อนเพื่อเขาจะผัดเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงที่โขลกไว้ก็เอามาใส่เพื่อจะผัดนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปผัดก่อนเนื้อปลาใส่ที่หลังนะคะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะค่อยใส่เนื้อปลา นี่หน่อยใส่ไฟแห้งนะคะในการผัดเนื้อปลาก็ผัดเอผัดเครื่องแกงเพราะว่าต้องการให้ ไฟมันร้อนน้ำมันมันร้อนแล้วก็เครื่องแกงจะได้ผัดออกกลิ่นหอมไวๆนะคะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนเครื่องแกงเขาหอมเลยนะคะ <coughs> จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะพอเครื่องแกงหอมแล้วใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย พริกเข้าจมูก นี่ค่ะ ผัด ใจเย็นๆนิดนึงนะคะในการผัด ผัดเนื้อปลาให้หอม น่ากินแล้วเราค่อยๆหยอดกะทิลงไปนะคะ หยอดกะทิลงไปแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆเติมกะทิลงไปนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อปลา กับพริกแกงนี่หอมแล้วก็แตกมันนะคะนั่นจะน่ากินค่ะ แล้วผัดไปเรื่อยๆเนื้อปลาเขาก็จะฟูเวลาเขาใส่น้ำลงไปมันก็เนี่ยเห็นว่าปลาครึ่งกระป๋องปลากระป๋องนิดเดียวเองนะคะแทบจะตัวเดียวก็ว่าได้นะคะเพราะว่าปลากระป๋องไม่น้อยก็ปลากระป๋องน้อยๆนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มส่งกลิ่นหอมมากมาย เขาก็จะผัดไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆเติมกะทิไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใจร้อน ถ้าเราอยากจะได้ความอร่อยค่อยๆเติมกะทิแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ เนี่ยหอมเริ่มส่งกลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะมันจะเริ่มฟูขึ้นมาทีละนิดละนิด เขาจะใจห่อนใส่กะทิเทื่อเดียวนะคะนี่คือเทคนิค เห็นบ่ ถ้าเราทำเป็นมันก็เห็นไหมเนี่ย ค่อยๆใส่แล้วก็รอให้มันเดือดไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆใส่ เห็นบ่จากนิดๆเห็นบ่เริ่มฟูขึ้นมาแล้วเนื้อปลา สีก็เริ่มออกเห็นไหมเขาจะผัด เขาไม่จำเป็นต้องใส่พริกแกงเลยเพราะว่าพริกแห้งธรรมดาทั่วไปนี่แหละเขา เทคนิคก็คือการผัดนะสีมันถึงจะออกมาสวยเนาะค่ะ ทำไม่ยาก ในการเฮ็ดกับข้าวเพียงแต่ว่าเขาต้องรู้ว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้สีสันมันออกมาน่ากินในแต่ละเมนูในแต่ละอย่างเนาะค่ะแม่น้อยว่าการเรียนรู้บ่มีผู้ใดเรียนรู้มาจากตั้งแต่เกิดเนาะค่ะเรียนรู้ได้จากการ ทำบ่อยๆแล้วก็เออสังเกตเอาว่าเอออันนี้เฮาผิดพลาดตรงนี้เอออันนี้เฮาควรเพิ่มอันนี้มันก็จะค่อยๆ พัฒนาขึ้นนะคะใส่ไปเรื่อยๆค่ะ เห็นบ่ว่าแม่น้อยจะค่อยๆใส่เห็นบ่คะ ดูสิ ปลาเราจะฟูขนาดปลาแค่ตัวเดียวเนาะปลาทูเอ่อปลากระป๋องตัวเดียวซ้ำ พอมันเริ่มเดือดเราก็ใส่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็รอเติมน้ำเปล่า เราก็จะผัดไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะผัดไปอีกระยะหนึ่งให้น้ำข้าวปุ้นเฮามันแตกสีกว่านี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำไม่ได้ใช้เป็นน้ำล้างครกนะคะ เติมน้ำลงไป ใส่ตีนไก่ที่ต้มไว้แล้วลงไปนะคะมีหน่อยใส่ตีนไก่ที่ต้มไว้แล้วนะคะเนี่ยออกมาจากช่องฟรีซเดี๋ยวก็ใส่ลงไปเดี๋ยวมันก็ละลายนะคะ เห็นบ่คะขนาดปลากระป๋องครึ่งตัวนะเนี่ยเอาตัวเดียวนะเนี่ยปลากระป๋องหนึ่งตัวเห็นไหมน้ำก็ยังดูเข้มข้นมันอยู่ที่เทคนิคในการเขาใส่ ใส่น้ำใส่กะทิลงไปนะคะ นี่เนี่ยเติมน้ำอีกนิดนึง พอแล้วค่ะ เพราะว่ามันข้นหลายมันก็บ่แซ่บเวลาเขาใส่ข้าวปุ้นมันบ่ล่ะเนี่ยกำลังน่ากินเห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะต้มแล้วก็เคี่ยวต่อไปนะคะเคี่ยวให้มันตีนไก่ ละลายจากน้ำแข็งก่อนแล้วเราจะมาปรุงนะจ๊ะ จ้าหลังจากเดือดแล้วเรียบร้อยเราก็จะใส่ใบมะกรูดกับลูกโดดลงไปนะคะ ใบมะกรูดกับลูกโดดลงไปจากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ที่จริงแกงป่าบ่ใส่น้ำตาลก็ได้หรือว่าใครสิใส่ก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นกะทิก็ได้ต้องใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อยนะคะ แล้วตามหลักแกงป่ากับบ่ใส่น้ำตาลนะคะถ้าแกงป่าแบบบ่ใส่กะทิก็สิใส่แต่น้ำปลาร้าลงไปตัดกะทิออกนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรส หรือว่ารสดีเพิ่มก็คือชิมรสชาติก็คือจบเนาะค่ะแต่ส่วน น้ำ น้ำยาแกงป่ากะทิของเฮามื้อนี้ก็ต้องใส่น้ำตาลลงไปเพราะเป็นกะทินำนะคะ รสดีนะคะ ตามด้วยปลาร้านะคะเพราะว่ามันเป็นแกงป่านะจ๊ะ หน่อยหาปลาแดกก่อน ก็ต้องกรองนิดนึงนะคะปลาร้าเดี๋ยวก่อนนะคะ นี่จ้ะ ปลาร้าทำเอง ใส่ปลาร้าลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอสักครู่พอมันเดือดๆแล้วเราค่อยชิม เพราะถ้าเราคนตอนนี้มันจะเหม็นคาวแล้วก็จะเหม็นปลาแดกแห้งกว่าเก่าที่จริงปลาแดกใส่ลงไปมันก็เหม็นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราไปคนตอนนี้ยิ่งจะถูกกินปลาแดกแบบคนละรสชาติคนละกินเลยนะคะ ต้องรอให้มันเดือดเดือดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราก็ค่อยคนทุกอย่างร่วมกันแล้วเราก็ชิมเบิง ส่วนรสชาติพี่น้องก็เอาตามใจนะคะจะอาจออกนัวออกเข้มออกหวานออกหยังก็สุดแท้แต่คนที่จะกินนะคะอันนี้รสชาติ แล้วแต่ความต้องการของคนที่จะกินเนาะค่ะสำหรับ ในนี้นะคะสิเป็นตีนไก่เป็นกึ๋นไก่เป็นตับไก่เป็นเครื่องในไก่ใส่ได้หมดนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ทำได้ทุกอย่าง เนี่ยก็จะชิมนะคะที่นี่ หวานโอเค ขาดความนัว พอ เติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะเป็นการตัดความกลมกล่อมนะคะ เอาเกลือลงไปนิดนึงนะคะจะเพิ่มความกลมกล่อมของน้ำขนมจีน น้ำขนมจีนเนี่ยเราเฮ็ดกลางๆไว้ก็ดี เพราะว่า เวลาบ่พอหรือว่ารสชาติบ่เข้มข้นเนี่ยเราเติมน้ำปลา ได้ทีหลังนะคะ ความจริงนะต้องทำให้เข้มข้นไว้แต่ว่าไม่ต้องเข้มข้นมากนะคะเอากลางๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราไปปรุงได้ความเข้มแต่ว่าส่วนรสชาติความหวานความนัวนั่น แล้วแต่ความมันแล้วแต่เพราะเราไปกินกับผักนะคะมันก็ต้องจืดลงอยู่แล้วนะคะ อืม โอเคเป๊ะเลยใช่เลยเดี๋ยวรอให้เดือดอีกคู่นึงนะคะค่ะแล้วแล้วสำหรับขนมจีนน้ำยาตีนอ่าน้ำยาปลา กะทิ ตีนไก่ใส่ปลากระป๋องเขานะคะเดี๋ยวเราไปตักกันเลยค่ะ คุณเขาก็เสร็จสับแล้วนะคะเขาตักน้ำยาใส่เลยนะคะมีน้ำยามาตกมาจาก มาเอาหม้อนะคะนี่คือขนมจีนตีนไก่ น้ำยาป่าของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆอีกเหมือนเดิมนะคะ สำหรับน้ำเนี่ยพี่น้องต้องการคน หรือบ่คนสรรสร้างได้ด้วยตัวตัวเองนะคะ เราสามารถควบคุม ทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองเพราะเราทำกินเองเนาะเราบ่ได้ไปซื้อเขาเราสามารถเฮ็ดรสชาติได้ดังใจเราเสมอนะคะ ลองเอาไปทำกินดู ส่วนผักก็สุดแท้แต่พี่น้องชอบ สำหรับมื้อนี้แม่น้อยมีผักก็ชะอมหรือผักคะแล้วก็ผักชีลาวหอมแดงนะคะกินคู่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขนมจีนน้ำยาไก่ น้ำยาอ่าน้ำยาป่ากะทิ ตีนไก่ใส่ปลากระป๋องเนาะค่ะ เห็นบ่คะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆนี่ค่ะผักกับของแม่น้อยนะคะหน้าตาน่ากินบ่เฮาก็ใส่ผักกับลงไปเลยก็ได้ค่ะก็ใส่เป็นผักชีนิดนึงเนาะ ใส่ผักชีลงไป ชะอมลงไปเนาะ อ่ะเพื่อความสวยงามเฮาก็ใส่นี่เลยค่ะ ว่ามันสวยงามนะคะแม่น้อยเป็นคนมากินหอมหัวใหญ่เอ่อหอมแดงหัวใหญ่อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแม่ยายน้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเก็บเคลียร์พื้นที่พี่น้องจะได้เห็นเห็นบ่คะ น่ากินบ่ น่ากินมากมายใช่ไหมล่ะลองไปทำกินดูนะจ๊ะขนมจีน น้ำยาป่ากะทิ ตีนไก่ปลากระป๋องก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะขอเวลากินแล้วนะคะด้วยรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ